ใครกำลังคิดมากเรื่องคุณนะคะแน่มีใครคิดมากเรื่องคุณหรือเปล่า หรือว่ามีแต่คุณที่คิดมากเรื่องคนอื่น <laughs> โอเค วันนี้มีทั้งหมด2กองให้คุณได้เลือก นะคะ1 2ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มาดูว่าใครคนที่เขากำลังแบบคิดแล้วไม่ใช่คิดธรรมดา คิดมากเรื่องคุณเขาคือใคร1 2เดี๋ยวเราเริ่มกันที่กองนี้ก่อนเนาะ กองนี้นะ ใครคิดมากเรื่องคุณ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เป็นค่าครูให้กับพี่ไพ่เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะคะ อบอุ่นมากเลยขอบคุณทุก Super Thanks ขอบคุณทุกดวงดาวที่ส่งให้ด้วย เป็นค่าขนมของบูโน่ <laughs> เป็นค่านมของบูโน่นะ โอเค คนนี้พลังงานคุณเป็นยังไง ว้าว Six of Cups น่าจะเป็น มันเป็นเกี่ยวข้องกับ คนเก่าๆนะคะ ตอนนี้สัมผัสถึงเลยเขากำลังนึกถึงคุณอยู่เป็น memory เดิมๆความทรงจำเดิมๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าสมัยแบบ นานมาแล้วอะนะคะแต่เป็นความรักความผูกพันที่มัน ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรู้สึกดี นะคะ เป็นแบบ ไว้ใจได้เชื่อถือได้อะมันเป็นแบบปลอดภัยอบอุ่น unconditional love คนนี้น่าจะเป็น energy ของชาวธาตุลม นะคะ เด่นชัดคนนี้จะเป็นชาวราศีเป็นคนที่บุคลิกดี ดูดีแบบหน้าตาเขาก็จะเป็นคนที่แบบ เนียบๆแต่งตัวดีรักสะอาดนะคะรักความสะอาดสะอ้านหรือเป็นคนที่มีระเบียบนิดนึงถ้าเป็นผู้ชายก็ แต่งตัวดีมีระเบียบสะอาดสะอ้านถ้าเป็นผู้หญิงก็ยิ่งแบบดูดีหน้าตาดีอ่ะคนเนี้ย หน้าตาดี Two of Cups คนนี้น่าจะมีความเคยปลื้มคุณ เคยปลื้มคุณเคยชอบคุณเคยรักคุณมาก่อนนะ นี่ คนรักเก่าแหละคุณคนรักเก่าสมัยแต่ก่อนแต่ไร <laughs> นะคะตอนนี้เขากำลังคิด ถึงคุณคิดมากเรื่องคุณด้วย The Magician นะคะมีความเป็น เหมือนแอบชอบแอบปลื้มคุณด้วยนะคะคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ดูดีอะ หน้าเด็กคุยเก่งนะคะ อยากจะทักมา มีพลังงานที่แบบว่า เป็นห่วงเหรอ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เมถุนตุลนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่อยู่เป็น คนเนี้ย เป็นคนที่อยู่เป็น นะคะ Four of Pentacles คนนี้เขาแบบอยู่กับตัวเองมานานพอสมควรนะคะ เขารักษาความโสด หรือว่าเขาแบบ เหมือนเขาแบบรอจังหวะที่จะจีบคุณ รอจังหวะที่จะคุยกับคุณ หรือรอจังหวะที่จะ ไม่จำเป็นว่าต้องได้คุยกันแบบคนรักอะ่ะ เหมือนเขาแบบ รอคอยจังหวะ หรือว่ารอคอยพื้นที่นั้นน่ะ เพื่อคุณน่ะ หวังว่าเขาจะมีพื้นที่ หวังว่าเขาจะมีพื้นที่เพื่อคุณ คือเขาแบบจริงจังอะพอสมควรนะคะ จริงจังพอสมควรนะ คุณน่าจะเป็น energy ของชาวธาตุดินธาตุน้ำนะ มาดูซิว่าเขาคิดมากเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เขาคิดมากเรื่องอะไร Ten of Cups เขาแบบ เขาเป็นห่วงคุณ อยากให้คุณมีความสุข นะคะ อยากให้คุณมีความสุข เขาจริงใจนะคะ เขาจริงใจ เขาหวังดี แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาทุกครั้งที่คุณประสบความสำเร็จหรือมีความสุขอะหรือว่าคุณโพสต์อะไรที่ดีๆเกี่ยวกับ self love อะเขารู้สึกดี เขามีความสุขมากนะคะ ที่ได้เห็นคุณมีความสุข แล้วก็มันเหมือนมีความปลื้มมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะเป็นทุนเดิมนะคะ เขาก็หวังว่าคุณจะเป็นคนที่แบบนั่น คุณเป็นคนที่มีเป็นเหมือนมีมงอะ <laughs> เป็นคนที่โดดเด่นในใจเขาเป็นเหมือนแสงสว่าง นะคะ หรือไม่นะคะ คุณก็เคยเหมือนทำคำมั่นสัญญากันไว้ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณคบอยู่ แล้วพอคุณแบบโดดเด่นขึ้นมา เขาก็อาจจะกลัวคุณแบบ เปลี่ยนไปนะคะ หลังจากแบบโดดเด่นมีชื่อเสียงหรือว่า มีคนอื่นมาจีบหรืออะไรอะ่ะ เหมือนแบบกลัวคู่แข่ง นะคะ เขากลัวคู่แข่ง Ten of Pentacles นะคะ กลัวคู่แข่ง กลัวแบบว่า แพ้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่จีบคุณอยู่ แต่ถ้าเขาไม่ใช่คนหนึ่งที่จีบคุณอยู่ คนคนนี้คือเขารู้จักคุณมานาน นะคะ แล้วเขาก็ที่คิดมากอะ่ะ ไม่ได้แบบว่าห่วงใยว่าคุณจะเป็นอันตราย แต่รู้สึกแบบ หวังดีกับคุณมาก คิดถึงคุณมาก หวังว่าคุณจะโอเคว่าหวังว่าคุณจะปลอดภัยอย่างเงี้ยเขาก็ดีนะ แล้วเรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นหรือปัญหานะคะ ความรู้สึกว่ามีความอยากจะแบบหึงหวง อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อะไรอย่างเงี้ยนะเขาชอบคุณนั่นแหละ เขาชอบคุณ คนที่กำลังคิดมากเรื่องคุณคนคนเนี้ยเขาชอบคุณ หึงหวงคุณนะคะ หรือไม่คนเนี้ย อาจจะเป็นคนที่คุณคบด้วยคบกับเขามานาน พอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเนาะ แต่คนนี้รู้สึกว่าเป็นได้ทุกอย่างให้คุณนะ เป็นทั้งได้ทั้งความโรแมนติก เป็นได้ทั้งคนที่ปกป้องดูแลอย่างเงี้ย เหมือนเขาพร้อมที่จะ take action เพื่อคุณค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจเขามันคืออะไรคะ คิดมาก เครียดจริงๆ กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ กลัวว่าคุณจะมีใครอะ จริงๆ เขาคิดมาก เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขากลัวคุณเปลี่ยนใจ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าโดดเด่นมีเสน่ห์ มันเลยกลายเป็นแบบมีคนแบบมาเอาอกเอาใจคุณอะไรอย่างเงี้ย มีคนแบบที่โดดเด่นกว่าเข้ามา มันเลยทำให้เขารู้สึก ฉันแบบ จะเอายังไงต่อไป <laughs> ฉันจะสู้หรือฉันจะถอยอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเป็นสไตล์คู่แข่ง เพราะคุณแบบ โดดเด่นซะเหลือเกิน ข้อความที่เขาฝากบอกคุณคือ แฮงแมนเลย เขารอคุณนะ คนนี้เขารอคุณ เขารอจังหวะที่คุณจะหันมามองเขา เขาหวังว่า คุณจะแบบ เขาหวังว่าคุณจะรู้เมสเสจนี้ แล้วก็มันมี เอ้ย คนนี้เป็นคนที่เขาแอบชอบคุณ เราไม่รู้สิ เขาแอบชอบคุณค่ะ เป็นคนที่เขาแอบชอบคุณ แอบปลื้มคุณ แอบส่องคุณมานานแล้ว นี่คือคนที่เขากำลังกังวลใจอยู่ อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือเพื่อนกันก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่คุณคุ้นเคยมานานแล้ว โอเค ต่อมากองสองค่ะ กองสองต่อเนื่องนะ กองสองค่ะ นี่ ใครที่กำลังแบบ ใครคิดมากเรื่องคุณตอนเนี้ย เป็นเจ้าหนี้ <laughs> เจ้าหนี้หรือลูกหนี้ ที่คิดมากเรื่องคุณตอนนี้เอ่ย สิบดาบขึ้นมาเลย ทำไมอ่ะ เจ็ดถ้วย คนที่คิดมากถึงคุณน่าจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุดิน นะคะ เป็นคนที่สไตล์นิ่งๆ หรือเป็นคนที่คุณแบบว่าไม่เลือกเขาก็ได้นะที่ผ่านมา หรือเป็นไปได้ว่าคุณเพิ่งมีประเด็นกันกับเขามา นี่ คุณเพิ่งมีประเด็น แรงๆกัน เพิ่งมีประเด็นด้วยกันมาแบบแรงๆหนักๆเลยอะนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว คุณพ่อเหรอ เอาเป็นว่าคนในครอบครัวค่ะ คนในครอบครัว หลายเรื่องนะ คนในครอบครัวเหรอคะ หรือไม่ก็เป็นคนทางไกล คนในครอบครัวคนทางไกลก็ได้นะคะ ที่เขาคิดและกังวลเรื่องคุณอยู่นะตอนนี้ คิดเรื่องอะไร คนนี้น่าจะเป็นชาวราศีมังกร มังกรกัน ก็ได้ มาดูตัวคุณสิ ตัวของคุณกำลังจะพัฒนาตัวเองนะคะกำลัง take action busy ไม่ค่อยมีเวลาให้ใครหรอก นะ คุณเพิ่งทะเลาะกับเขามา คุณเพิ่งทะเลาะกันกับเขา เหมือนคุณก็นึกถึงเขาอยู่นะ คนคนนี้คุณเพิ่งทะเลาะกับเขาไม่ใช่คนในครอบครัวก็คือคนในความสัมพันธ์นั่นแหละ คุณก็คิดถึงเขาอยู่ นะคะ คุณคิดถึงเขา คุณแค่แบบว่าเหมือนทะเลาะกันแล้วเบรกหายใจอ่ะแบบพักการติดต่อแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบคุณอยากแบบเป็นอิสระ คุณอยากจะ ทำอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าให้ มันหายเครียดอย่างเงี้ย พลังงานของคุณนะคะ น่าจะเป็นชาวธาตุลม ธาตุไฟ มาดูคนที่เขากำลังคิดมากเรื่องคุณ เขาคิดมากเรื่องอะไรบ้าง <laughs> เรื่องเงินนะ ถ้าคุณเบรกกันหรือทะเลาะกันก็คิดว่า เราจะคืนดีกันหรือเปล่าเนี่ยเขาจะกลับว่าคุณจะกลับมาคืนดีกับเขาหรือเปล่า หลายคนก็อาจจะเป็นแบบทะเลาะกันกับเพื่อนหรือเปล่า มีแบบบางทีก็ทะเลาะกับเพื่อนนะคะ จะกลับมาคืนดีไหม หรือหลายคนน่ะ อาจจะมีแบบ ทะเลาะกันอ่อนๆออฟๆแล้วมีบุคคลที่สามเข้ามาเป็นแบบ เป็นประเด็นนะคะ เหมือนเขากำลังแบบ ใช้ความคิดอย่างเยอะ ใช้ความคิดอย่างเยอะแล้วก็เครียดคิดมากด้วย เหมือนเขาแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีอย่างเงี้ย เหมือนเพิ่งมีประเด็นกับคุณ เหมือนถ้าพวกคุณทะเลาะกันนะคะ เขาอยากคืนดี เขาอยากคืนดี เขาอยากง้อ เขาอยากคืนดี หรือถ้าคุณเป็นคนที่ทำเขา เขาก็อยากให้คุณคืนดี หรือคุณไปง้อ นะคะ ก็ถือว่ามันหนักอยู่นะ ไม่ใช่เรื่องเบาๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มาดูความในใจของเขาที่เขาแบบคิดเยอะ แล้วประเด็นเรื่องคุณ มันมีในเรื่องของแบบว่า commitment นะ ความเห็นด้วย การให้ความร่วมมือ การสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้ นะคะ ในเรื่องราวของแบบ ความรับผิดชอบด้วยส่วนหนึ่ง The High Priestess ความรักหรือว่าคนอาจจะเป็นคนที่มันมีความลึกซึ้งก็ได้นะ ลึกซึ้งผูกพัน ตัดไม่ขาด นะคะ ลึกซึ้งผูกพันตัดไม่ขาด The Sun อยากให้ทุกอย่างโอเค อยากให้ทุกอย่างโอเค ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะก็อยากให้แบบกลับมาคืนดี อย่างเงี้ย ความในใจของเขาก็คือแบบ เขาก็แค่อยากให้มันโอเคอะ Judgment เขาก็แบบรอคอยว่าทุกอย่างมันจะแบบ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเขารอคอยผลลัพธ์ที่ดีๆนะคะ หรืออันนี้คือคนที่ทะเลาะกันเนาะรอคอยผลลัพธ์ที่ดีเราคืนดี นะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเพื่อน แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะเขาหวังว่า คนในครอบครัวน่าจะเป็น energy ของคนที่ มีความเกี่ยวข้องกับคุณในลักษณะของ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คือน่าจะแบบหวังว่าให้คุณโอเค หวังว่าให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมือน มีการให้กำลังใจอยู่ห่างๆเป็นห่วงคุณทุกครั้งที่คุณเหนื่อยทุกครั้งที่คุณเครียด ถึงแม้จะไม่ได้คุยกับคุณก็ตาม โอเค ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ love ๆค่ะ